สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ ประสบการณ์และก็เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผม วิธีการนะครับที่จะทำให้เพื่อนในกลุ่มเนี่ย หรือว่าเวลาเราโพสต์กลุ่มเฮ้ยทำไมไม่มีคนเห็นโพสต์ของเราเลยนะครับ บางคนเป็นคนใหม่ที่เข้ากลุ่มแบบ เออกลุ่มเยอะแล้วพอสมควรนะครับ แล้วก็โพสต์แบบ เยอะพอสมควร แต่ทำไมไม่มีคนมากดไลค์กดแชร์ หรือว่าแสดงความคิดเห็นหรือไม่มีใครมาแบบมามีปฏิสัมพันธ์กับโพสต์ที่เราโพสต์เลยนะครับ โอเคครับ วิธีการนะครับ เราเนี่ยจะต้องไปสร้าง สร้างความสัมพันธ์ในกลุ่มนั้นด้วยนะครับ จะทำให้ Facebook เนี่ย ดันดันให้โพสต์ของเราเนี่ยมีการมองเห็นมากขึ้นนะครับอ้าวเช่นตัวนี้นะครับ อายุ สิบแปด ปีนอนอยู่บ้านได้เงิน จับเงินหมื่น เพราะทำงานนี้ด่วน เราก็กดถูกใจไป สุดยอด แค่นี้แหละครับ อันนี้ก็สุดยอดไป เยี่ยมเยี่ยม จะทำให้เวลาเวลาเราโพสต์เนี่ย Facebook แสดงผลได้ดีนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เอาหลายๆกลุ่มนะครับ แบบหลากหลายหลากหลายเลย
เอาเหรอมันรู้เหรอ มันชอบไส้กรอกอะนะ
อ่า เช่นกลุ่มกลุ่มนี้นะครับ ก็ได้ โพสต์นี้ก็ได้ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เราต้องสร้างปฏิสัมพันธ์กับ คนในกลุ่มด้วยนะครับ เราถึงจะ โพสต์แล้วมีคนเห็นนะครับ อ่า มาแล้วครับผมน้องนันทิยานะครับ น้องนันทิยา ว้าว สุดยอดนะครับ อ่า วิธีการดูไปดูวิธีการของน้องเขานะครับ รายได้เสริมงานออนไลน์ทำงานผ่านเน็ต ผ่านมือถือ เย่ได้ตังค์แล้วลองทำดูประมาณนี้นะครับ น้องเขา แอบเอารูปก่อน <laughs> มาดูใต้คอมเมนต์น้องเขานะครับ โอ้โห โอเคครับ โพสต์นี้ success มากเลยครับผม ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ แล้วก็ไปปัก หมุด นิดหนึ่ง เนี่ยครับ วิธีการนะครับผม